ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในรายการ Rock Channel Rock Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแต่ง รถเป็นรถแรนะครับผมรถคันนี้หาได้จากไหนครับพี่หยกครับ
ถ้าให้หาแบบง่ายๆก็ต้องใน mission ครับผม
mission นี่
ล็อกเวลาเที่ยง
มันมีขายไหมครับรถคันนี้
ไม่มีครับ มีแต่แต่งเลียนแบบได้แต่ไม่ยังไงก็ไม่เหมือน
โอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมที่เราจะต้องเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวจะสอนวิธีการเข้าไปเอารถคันนี้ด้วยนะครับ ใครมันปีมเลยนะวะ โอเคครับผมกด SC ไปครับแล้วก็ไปที่ออนไลน์ครับไปที่
แต่
Job ครับแล้วก็ไปที่ Pay Job แล้วก็ Rockstar Create ครับเราไปที่ Mission ครับผมแล้วก็เลื่อนลงไปอันที่Daniel of Service นะครับผมโอเค ไหนนะนี่ไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมกดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราตัดไปถึงฉากตอนอยู่ข้างในเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน game กันแล้วนะครับผมโอเค พี่หยกครับคือการที่เราจะเอารถแรคันนี้เนี่ยเราจะต้องเอาอะไรมาล่อครับ
เอารถรุ่นเอารถไอ้สองคันเนี้ยครับหนึ่งในสองคันเนี้ยมาวิ่งล่อครับ ไม่งั้นมันจะไม่มา วิ่งให้ตายยังไงก็ไม่มาครับ
เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ
เพื่อล่อเอารถคันนี้ครับ คันที่เรา
อ๋อ
จะเอาเนี่ยครับ
คือถ้าล่อนี่ท้องเลยใช่ไหม
ใช่ ถุย
<laughs> โอเคครับมา
อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการระเบิดรถ5คันที่อยู่ในแผนที่สีแดงนะครับ
ได้ครับผมแล้วเราเหลือคันสุดท้ายไว้นะครับ
ครับผม
โอเค
ระเบิดเพื่อให้เวลาหยุด
เฮ้ยมีใครจะขึ้นไปกับพี่บ้างครับ
หนู
<laughs> หนู ทำไมใช้คำน่ารักจังเลยหนู
ถ้าจะให้แบบเร็วๆนะครับ ก็เอาเรียกฮอหรือเรียกเจ็ตมาก็ได้ครับ จะเร็วกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมปรับเป็น speed ไปเลยแล้วกันครับเอาเฮ้ยโฟกขึ้นกับพี่หยกโอเคเดี๋ยวเราปรับ speed ไปเลยครับ
Bop, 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 bop. Now watch me whip.
Kill it.
Now watch me nae nae.
Okay.
Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.
Why me do it?
Now watch me whip.
Kill it.
Watch me nae nae.
Okay.
Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.
Can you do it?
Now watch me.
โอเคครับผมก็คือหลังจากที่เราได้ของมาแล้วนะครับผมก็เราก็จะต้องขี่ไปตอนจุด อยู่ตรงไหนนะพี่หยกข้างหน้าร้านแต่งรถนะครับผม
ใช่ร้านแต่งรถ
ร้านแต่งรถกลางเมืองครับ
ใช่ร้านแต่งรถกลางเมืองกับตรงสนามบิน ร้านแต่งรถข้างสนามบินนะครับ
โอ้โหข้างหลังเปิดแล้ว
โอ้โห
เอาข้าง
มีคนนั่งด้วย
หลังออกด้วยเพื่อความสวยงาม
เอ๋วิธีเอาออก
จุดนั้นไอซ์หาใช่ไหม
โคตรเท่
หนึ่งรู้
เดี๋ยวเปล่า
ความสวยหมดไปแล้วรถกู
ขาวแก้ว
โอเคผมเราขับไปครับขี่ไปขับไปขี่ไป
ว้าว
นี่นะครับผมเรามาทีละรอบครับนี่ไงเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงเฮ้ย
ชน แล้วคันหนึ่งพี่สีเทาเอ้ยสีเงิน
ดีกว่าคันกูเยอะเลย โอเคครับผมงั้นคันนี้ขอแล้วกันนะเฮ้ยหรือ
โอเคเอาไปเก็บ
ว่าคันนี้ใครจะเอาครับ
ผมมีแล้ว
ผม
ได้เสร็จปุ๊บก็เอาไปเก็บในบ้านครับอันนี้
ยังไม่มี
ขึ้นมาสิครับ
แต่ยังไม่มีไปเอาสิครับ
โอเคงั้นเอาไปครับเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้มันสปอนอีกเนี่ย
เอาไปเก็บในบ้าน
โอเค
เฮ้ยพี่หยกเรามารวมตัวแบบคันเดียวกันดีกว่าพี่หยกขึ้นมาคันผมพี่ออกคันรถของพี่หยกไปไกลๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สปอน เดี๋ยวพี่ค่อยไปขึ้นตรงนู้น นั่นแหละลิสสุดยอดมากเฮ้ยไม่ใช่เว้ยชื่ออะไรนะแคสมิธ
โฟก
แคสมิธ
โฟก
เอาพี่จอดดิพี่
สองคนเลย
<laughs>
ยาก
เอา
เอาหมด
พังหมดเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ไหนๆก็จะไหนๆแล้วนะ
ประตูอีกข้างไหมไอ้เดี๋ยวทำให้
เอาให้หมดไปเลยใช่ไหม
มาทันซะ
อ่ะ นั่นแหละ
ร้อยเอ๊
<laughs> โคตรโล่งอ่ะ
สวยงาม
<laughs> เอาหลังคาออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องติดแอร์เลย
โคตรเย็นอ่ะ
เย็นสบาย
อันนี้รถโคตรแอร์ไอ้
อันนี้ความเป็นรถแรงกูไม่มีเหลืออยู่แล้ว
พี่ลองเอารูปนี้ดิเป็นปกคลิปอะรถแล
โอ้โห กูถ่ายเก็บไว้ไหมเอาขึ้นมาพี่หยก
ถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้รถแล ไม่เลยทำไม่ได้
แลจากกาก
ล้างจากแก
เดี๋ยวพี่ขึ้นแบบเดอะฟ้าหน่อย <laughs> แบบพอวอลเกอร์ตอนกระโดดขึ้นโอ้โหขึ้นง่ายด้วยรถคันนี้มีความสามารถพิเศษคือขึ้นโดยไม่ต้องปิดประตูและไม่ต้องเปิดประตู
รถโคตรแรงครับคันนี้
<laughs> อย่างนี้ก็ได้วะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ไอ้คุงทำไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ ว่าแต่ร้านตรงรถมันอยู่ตรงไหนวะ โอเคครับ
เมื่อกี้วิ่งตรงมาก็ได้ไม่ต้องเลี้ยวซ้าย อีกจุดหนึ่งก็สนามบินไอ้วิ่งพาไปโชว์หน่อย
ไม่ spoil
ผม ถ้าสมมติว่าไม่มีไม่ถ้าไม่ spoil นี่แสดงว่าไม่ได้แบบว่า เล่าหนังให้ฟังก่อนใช่ไหม
มัน spoil
ใช่
เอาล่ะ
อ่ะฮะ
ไอ้ประมาณนี้มันก็ spoil แล้วมั้งพี่หยก
ไม่รู้นะพี่วิ่งไปทางตึกกระจกอ่ะ พี่ไม่เคยวิ่งมาทางนี้สักที
อ๋อไปถูกระจกใช่ไหมพี่
ถกก็ <laughs> ไม่อยากผวน
เฮ้ยแม่งยังมันไม่เกิดว่ะเฮ้ยรอบแรกนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะมาปุ๊บเกิดเลย
ถูกกระจก
ครับผม
อย่าผวน
ถกกระจก โอเคเดี๋ยวนี้เป็นรอบอีกรอบนึงแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งรถคันนี้กันดีกว่านะครับผมโอเค โอ้รถคันนี้นี่ดูดิ
โคตรแล
โคตรแรง เดี๋ยวขอเอาข้างหลังออกอีกหน่อยได้ไหม โอ้โห รถคันนี้มึงจะด่วนไปไหนครับเนี่ย
รถแพงแล้วนะพี่
ทำไมวะ ไม่เอาอยากเอาข้างหลังออกที่มันเป็นที่เหยียบอะ
ถอยชนไง
เอาออก
ถอยชนไงไอ้
หลุดให้เหรอ ชนต้นไม้ที่แข็งสุดในโลกเลยพี่
ถอยชนอีก
ตอนนี้ รถโคตรสวย
ชนอีก
อีกอีกจะหลุดแล้ว
อีกอีก อีก
อีกอีก
อีก อย่าไปนะชนบอลหน่อยชนบอลครับชนบอลเออเนี่ย
อีกอีกอีก
โอ้พี่มันเบี้ยวแทน
<laughs>
ปุ่ม
ข้างหลังแม่งยุบไปแล้วเนี่ย
เกี่ยว เกี่ยวไอ้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวต้นไม้เกี่ยวต้นไม้
ไม่หลุดครับไม่หลุด เด็กอันแข็งแกร่ง
<laughs>
รถพี่โฟก
ไปหมดแล้ว
หลุดยังหลุดยัง
<laughs>
ไม่หลุด
มันต้องแบบนี้เว้ยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งเว้ย
ที่มันเหมือนพวกโชว์บิ๊กฟุตอะเหยียบรถอะ
<laughs> เฮ้ยทำไมรถ อันหนึ่งค้อนกูอยู่ไหนมาซ่อมรถกันดีกว่า หมดกันรถกู ไปพี่ขึ้นรถมานะเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึงครับ เครื่องเร็วกว่าเดิมอีก
ระบายความร้อนได้ดีด้วย
<laughs> ข้างหลังแม่งโคตรเท่อะ
ไม่ต้องใส่ water cooling
โอ้ยังไม่ spawn ครับ
ไอ้ต้องวิ่งไกลกว่านี้เมื่อกี้มันยังอยู่ใกล้อยู่มันเลยไม่ spawn
มันยังแบบ
อย่ายิงดิเดี๋ยวตำรวจก็มา
โอ้ย ไม่เหลืออะไรดีแล้ว
น้ำแตก
เฮ้ยล้อนั้นล้อ
เอาเหรอ
รอไปเลย
ล้อที่อายเลยไหมพี่
ใช่โดนล้อ เฮ้ยแสดงว่าอยากเจ็บตัวใช่ไหมเนี่ย
ทำไมครับ
โดนโชก
มันโดนชก
โดน
เอาล่ะ แบบถ้าอยู่ใกล้ๆรถคันนี้นี่เปื้อนเลยเนี่ย
ไหมฮะ
โดนป้าย
ไปเลย
ป้ายยังอยู่อีกว่าป้ายแม่งไปหมดแล้ว
เงอะ
นี่ไปแล้ว โอ้ไม่ spawn ครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมว่ามันจะ spawn ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจบ mission กันดีกว่า
Now watch me whip, kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch me whip, kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Can you do it? Now watch me.
โอเคครับได้เวลาแต่งกันแล้วนะครับผมไปครับนำขบวนไปครับ นะครับรถคันนี้เนี่ยถ้าให้แนะนำเนี่ยห้ามเปลี่ยนสีใช่ไหมพี่โยก
ใช่
ห้ามเปลี่ยนสีห้ามเอ้ยล้อเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม
ล้อไม่รู้นะล้อพี่ไม่เคยแต่งมาก
ล้อคันนี้มันมีขายไหมพี่
ไม่รู้นะ
มีพี่มีมันล้อชื่อว่าไดมอนด์พี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน อ้าวรถสีทองกู พี่ปลาอะไรบินได้พี่
ปลาอะไรวะ
ปลาบิลลี่ปลาแคนไฟ
มันอาเบลี่
เอาเหรอ
ฟังหมดแล้ว
เฮ้ยสีโคมอันนี้มันแปลกๆป่ะหรือว่าถ้าเอาไปใส่สีโคมต่างหากโอเคครับผม armor นี่อัพ 100% ไปนะครับผม แล้วก็เบรกนี่ก็อัพเต็มไปครับเรารวยไงตะเขือด้วยนะครับ bumper อ้าวใครขับฮอชนวะ เฮ้ยใส่ไฟข้างหน้าสวยอยู่แล้วครับแล้วก็โอเคครับ AMS level 4 นะครับผม Energy นะครับโอเคข้างหลังนี่ ทำเป็นท่อสีดำหน่อยแล้วกันโอเคครับใส่ไปครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่ครับ เอ้ยอันนี้มันคือตรงไหนวะ เฮ้ยไอ้โฟกเปียก
ฮะฮะ
ไอ้ข้างๆตรงนี้มันใส่ดีเปล่าวะ
ตรงไหนอะ
ข้างหน้าเนี่ย
มันหั่นยังไงวะ
คลิกค้างคลิกค้าง คลิกค้างแล้วจับลาก
มันหั่นไม่ได้อะเป็นไรไม่รู้
ใส่ดีกว่าป่ะใส่ดีกว่าเนาะ
เออใส่พี่มันสวย คนตังค์เยอะๆอะใส่ไปเถอะ
อันนี้มันใส่มาให้แล้วก็ใส่ไปครับ
ปิดกูปิด
โอเคเอาอันนี้เลยแล้วกันครับเป็นแบบตามอย่างนี้เลย นะครับผมไฟก็เป็น
ตีนอน
เรนอนครับใส่ไปแล้วก็ไฟ เฮ้ยรถคันนี้เอาเป็นสีอะไรดี
สีขาว
สีโคมอี
ไม่มีเหรอ
ก็สีที่มันใส่อยู่ไง
อะไร
ไฟหน้าท้องรถนี่ก็ต้องขอใส่เป็นสีอะไรดีวะสีชมพูหรือว่าสีม่วงดี สีม่วงดีกว่าแล้วกันนะครับโอเค
ว่าง
ส่วนต่อไปครับอันนี้อัพเป็น ฟูนี่ไปเลยครับแบบทำประกันไงทำประกันชีวิต โอเคครับผมแล้วก็สีโคมเนี่ยมันก็สีโคมเองเปล่าวะรถคันนี้เอ้ย เอาสีที่มันให้มาแล้วครับสวยอยู่แล้วโอเคครับผมใส่คู
อ้าว
เฮ้ยใส่ crew member ไปแล้วดูล้อข้างหน้าดิเราดูล้อดิ
มันมองไม่เห็นอะ
ไป แม่งต้องเอา crew member ออกเว้ยเอาออกครับ อันนี้ก็ข้างบนครับ
หลายอย่าง
ไดเวิร์ด
ใส่ไปครับสวยแล้วก็เฮ้ย
ใส่ไฟ
ไอ
อะไร
เดี๋ยวมาด้วยเหรอ
ลาก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวไปดูบอลก่อน
ได้
ไปดูไทยพรีเมียร์ลีกก่อนเดี๋ยวมา
โอเค โอ้ยชนะแน่ๆ
ชนะเนี่ย
ชนะแน่ๆ
เจอกับเชียงราย โอ้ย <laughs> โอ้ยมันกลัว
ไทยชนะแน่ๆไทยชนะแน่ๆ
โอเคโอเค
เฮ้ยล้อนี้มันอยู่ในไหน Lowrider เหรอ
จะ lowrider นะ เอ้ย high-end เปล่าหรือพี่ผมจะอยู่ high-end นะ
ใช่เหรอ
diamond high-end diamond
ไหนว่า diamond ไหนว่า diamond ไม่เห็นเจอนี่ไงนี่ไงเฮ้ยผมซื้อไปครับโอ้โห19,000เลย นะครับผมแล้วก็ใส่สีไปครับ
เอาพี่เปลี่ยนสีเหรอ
สีอะไรดีสีขาวแล้วกันนะครับเฮ้ย สีอะไรดีวะเนี่ย สีม่วงได้ไหม
ม่วงก็ได้พี่เอาตามสีใต้ท้องรถ
เฮ้ยจริงๆสีแดงก็สวยนะ ใส่สีแดงไปแล้วครับเราเท่ แล้วก็ยังครับผม
ยังคือ ไม่เอา
ใช่ ยังคือไม่เอาแล้วเมาเอาคือไม่ยังครับ โอเคครับผมควันเป็นสีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีแดงนะครับผมโอเค หน้าต่างนี่ใส่ดำไปเลยครับ
ครับ
เอ้ยอัพเต็มแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปเทสความเร็วกันดีกว่านะครับผมจัดไป
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นอะไร
กินอะไรพี่
กิน กินหมูสมหลอดกระทะไหม
คืออะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ย มีหมูสมหลอด
อ๋อเป็นหมูบ้านเป็นหมูแถวบ้านที่ร้านสำเพ็งอ่ะ
หมูสมหลอดที่เขาเอาหลอดผสม
จำไม่
โอ้
เฮ้ย
สำเพ็งก็อร่อยนะเผื่อมันจะมีก๋วยเตี๋ยวสักเส้น
สองเพลงนี้ก็จะเต้น
คือลืมไปว่าสำเพ็งมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเพราะมันเป็นลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้น
มันเป็นร้านขาย
ไอเดียว
ลูกชิ้นน้ำตก
ของ
แม่งเหมือนเด็กมอกาวอ่ะ โอ้ยขำ
ลูกชิ้นลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นจากแดนใต้
ถ้าตกลงเสมเพลงหรือจากแดนใต้
เอา
อ๋อ สำเพ็งแดนใต้เป็น ยุคหินชนิดใหม่
ลูกหิน
ไอ้เหี้ยไปใหญ่แล้วสมองอโหลสติอโหลสติมีใครอยู่ไหม
วันนี้ คิดว่าล้อรถนี่มันน่าจะทำมาตั้งแต่ยุคหินแล้วมั้ง อ๋อมังกี้คิงอะสิไม่ใช่นั่นมันลิง โอ้ ไอลิงอ๋อไอลิงนั้นที่มันถือไม้เท้า อันหนึ่งแล้วก็ร้องโอ้ยโอ้ยใช่ไหมอ๋อ
ลิงอะไรวะพี่
อ๋อลิงคิงคอง
ลองคือ
คองคิงลิง ลิง ลิงอะไรอร่อยอร่อย ลิงร้อยร้อย
ลิง ลิงลอยลอย
ลิงลิงราคา100 ลิง
ลิง
ลิงอะไรหน้าตาดีดี
ลิงอะไร
ลิงลิงลิงตูดแดง
ยิงมา
มีอยู่วันหนึ่งลิงขอก้อนหินหน่อยเพราะลิงบอกว่าลิงอยากจะกินก้อนหิน ลิงก็บอกไม่รู้ จะกินก้อนหินทำไมล่ะเดี๋ยวมันก็ ขี้ออกมาเป็นก้อนหิน
<laughs> กูไม่ไหวแล้วกูจะบ้าตายแล้ว
เอามาใส่แทนลูกชิ้นเปล่าวะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยดิวดิวดิว
ต่อไหม อ่าครับ
พี่ชอบนะเว้ย พี่ชอบในความพยายามในการเล่นมุกของเรามาก
โอ้
เออเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อตกลงลิงเป็นไงไหม
ไอ อ๋อลิงเขาเป็นลิงที่อยู่ยุคหินครับ
<laughs>
ลิงนี่เป็น ลิงที่มันเกิดมาจากลิงเมืองไทยครับไม่นั้นเมืองไทยจะไม่มีลิงครับ
อ๋อ
เพราะลิง
ที่อยู่ลพบุรีปะ
ถ้าลิง อ๋อลบอ๋อ ลพบุรีมันมีลิงน้อยเพราะมันชอบมีแต่ลูกปืนมันลบลิงลิงก็เลยหัวแตก ลิงโดนแอคช็อต
เอ็กซ์
หัวแตกครับ
เอ็กช็อต
ลิงหัวแตกครับ
เอ็กช็อต
จากนั้น
ดิวครับ พี่ชอบในความพยายามมากเลยครับ
โอเคครับแล้วผมก็
พี่ชอบมากๆเลยครับ
ทำต่อไป
ทำต่อไป
จากนั้น ลิงก็ไปขอกล้วยที่
ขอพร
ลุงเข้าสวนครับลุงเข้าสวนบอกว่า ไอ้ลิงแกพูดได้ไงอ่ะ
เออ
อ๋อลิงก็บอกอ๋อฉันเป็นบ้า ฉันบ้าก็เลย
<laughs> ก็อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ท้องแข็งอะเนี่ย
<laughs> กูนั่งขำอยู่น้องไกลๆแล้วเนี่ย
จากนั้นลิงหิวน้ำลิงก็เข้าไปในป่าเจอถังน้ำมันลิงก็กินเลยกินถังน้ำมัน
เนี่ย โอ้โห
โอ้โหลิงบอก
เจอโจรยิงปืนใส่
ปวด ปวด ปวดท้อง ลิงบอกปวดท้องวิ่งไปวิ่งมาเจอ เจอโจรยิงไส้แตกระเบิดไส้ขี้เป็นไฟเลย
เอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิด
จากนั้น ลิงก็บอกว่า ทำไมเราต้องเจอความทุกข์ยากทรหน
<laughs>
อดจะทนขนาดนี้
ท่องนะโมท่องนะโมสามจบด้วยไหมเนี่ย
ลิงก็ ลิงก็บอกว่า พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
<laughs> เรื่องราวของลิง
ลิง
ลิงยุคหิน
ลิง ลิงก็ พ่อแก้วแม่แก้วก็ปรากฏตัวตรงหน้าลิงพ่อบอกว่าโอ้ลูกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพ่อ
ไม่ไม่ไม่ตอนมันปรากฏตัวมันพูดไว้นี่เว้ย Holy shit โอ้โอ้โอ้ madam madam
โอเค
<laughs>
โอ้ตอนปรากฏตัว Holy shit มาดาม Holy shit มาดาม แม่ลิงก็บอกว่า จะกินอีม้าดำ
ไอ้เหี้ยกูชอบในความพยายามมั่ง
โอ้หมา ดำหมาดำไม่รู้จะหมาดำโอ้หมาดำกินแล้วมันจะหมดรสชาติแบบช็อกโกแลตหมาดำ
ช็อกโกแลตมาดาม
กินกินเข้าไปคุณอาจตายได้เพราะมันเป็นช็อกโกแลตหมาดำ
มาดาม อย่างนี้ก็ได้เหรอ
จากนั้นลิง
สีอะไรอะ
จากนั้นลิงก็บอกว่ากินลิงบอกไม่กินดีกว่าไปกินขี้ยังจะดีกว่าเยอะ
กิ๊ก ไปใหญ่แล้ว <laughs> สมอง
เจอหมีดำอีก
ลิงบอกจะกินขี้ที่ไหนดีอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว กินขี้ตัวเองดีกว่า
เอาไปสิ
ลิงตูดแดงก็บอกดีใจดีใจกูได้กินขี้ตูดแดงตัวเอง
โอ้ย
โอ้
RP นะครับสมองที่จากไป
ลิงก็บอกอยากจะไปนอกโลกเราอยู่ยุคหินน่ะเราอยากจะไปนอกโลกอ่ะ ลิงก็บอกว่า โอ้ลิงต้องบินได้สิลิงจะบินยังไงอ่ะ ลิงก็ให้ลิงตัวหนึ่งเตะตูดแล้วก็เด็นขึ้นฟ้าแล้วร้องโอ้
มาดาม
มาดาม
จากนั้นหมาม้าดำก็
อืม
ปรากฏตัวขึ้นโอ้เจ้าลิงน้อย เจ้าอย่าออกนอกโลกเลยนะ
จะเว้นวรรคทำไมวะโอ้จะลิงน้อย
ข้าเสียใจจริงๆอ่ะที่
ซอรี่สีดา
ทำไมเจ้าลิงต้องออกนอกโลกด้วยอ่ะ ถ้าไม่งั้น มาดำ ม้าดำเขาจะต้องเสียใจและร้องไห้ไปอีกนาน
<laughs> หมาดำ
จากนั้นลิงก็บอก โอ้ชิตแมน
มาดาม
มาดาม
หมาดำ
ลิง ทำไมลิงต้องพูดภาษาอังกฤษเออใช่ลิงเออลิงลืมลิงเจ้าของลืมลิงเป็นคนไทยนี่ ทำไมลิงถึง
ลิงเป็นคนไทย
อ๋อลิงเออลิงเขาที่จริงลิงเขาเป็นคนไทยเขาต้องไปกินอะไรอาหารไทยหน่อยเพราะลิงเขาพูดไทยได้จากนั้นลิงก็
ลิงหมาดำ
อยู่ยุคหินเสร็จแล้วลิงก็แก่ตัวเดินเข้าไปที่ไทย ที่ประเทศไทยยุคหิน จากนั้นลิงก็บอกว่าเอ้ยไทย มีลิงขายไหมอ๋อเรามีแต่ผัดไทยอ่ะเออเราไม่มีลิง
เออ
เรามีแต่ลิงผัดไทย
<laughs>
กินบ้างล่ะ อ๋อกินกินกินเอ้ยไม่นั่นมันเพื่อนเราหรือเปล่าลิงผัดไทย โอ้ my god
โอ้ my
มาดาม
กินทำไม
god
นั่นมันเพื่อนเรา no เนื้อเพื่อนเรา นิ้วกระดูกหักทีละชิ้นโอ้
โอ้หมาดำ
มาดาม
โอ้มาดาม
โอ้ทำไมลิงต้องทำอย่างนี้โอ้เพราะม้าดำใช่ไหม
<laughs>
อ๋อม้าดำมัน
เฮ้ย กูว่ามึงควรจะตัดฉากเข้าไปที่ฉากจบบริบูรณ์ได้แล้วนะ
แอด
โอเคได้ครับอ๋อก็ลิงก็ ไปอยู่ที่ ฉาก
อ๋อเอ้ยได้ข่าวว่าบินมันลิงไปลิงมันบินไปที่ออสเตรเลียนี่ไม่ใช่เหรอ
กะ ลิงก็ไป อ๋อ ออสเตรเลีย โอเคลิงก็ไปออสเตรเลียที่
<laughs> ประเทศที่อะไรนะ
โอเคลิง
โรงหนัง ลิงก็ไปที่โรงหนังโอ้ลิง เอ้ยลืมยุคหินมันต้องมีโรงหนังสักโรงเนี่ยแหละโรงหนัง โรงหนังนั่นเป็นโรงหนังที่อายุ 50,000 ปี
มึงจะจบหรือยังฮะ
อายุ
โอเคโอเค
ต้องรอสัก50,000 ปีนะ
นี่รอบเมืองนี่เรื่องมึงคนเดียวเลยนะเนี่ย
คนอื่นไม่ได้เล่นมุกเลย
เออกูเตรียมมุกมาอย่างเยอะเลยแม่งหมดไม่ได้เล่นเลย
คนอื่นต่อก็ได้
มุกกูเหรอตะลึงตึงโป๊ะจบ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กับเรากัน Channel วิลเลอร์ Channel นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้แต่งรถอะไร คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมดูมาดามด้วย
มา
อย่าลืมเจ็บหู
อย่าลืมเก็บตานะ
อย่าลืมเจ็บตานะ